สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ผมธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เพื่อติดตามภารกิจสำคัญของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ในการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐสมัยพิเศษ และร่วมเฉลิมฉลองวาระครบ สี่สิบห้า ปี ความสัมพันธ์อาเซียนสหรัฐ รวมทั้งการแสดงบทบาทของไทยในเวทีระหว่างประเทศ ในระหว่างวันที่ สิบสอง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีอะไรบ้างมาติดตามชมกันเลยนะครับ
จากการประชุมตลอดทั้งสองวัน นายกรัฐมนตรีและผู้นำอาเซียนได้พบหารือกับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกา รวมถึงรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริส ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ รัฐมนตรี ผู้แทนระดับสูงของหน่วยงานด้านเศรษฐกิจ และด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และผู้บริหารระดับสูงจากบริษัทชั้นนำของสหรัฐ โดยนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำกับฝ่ายสหรัฐใน สาม ประเด็นสำคัญ ประเด็นแรกเป็นการส่งเสริมให้สหรัฐมีบทบาทที่สร้างสรรค์ในภูมิภาค โดยสนับสนุนให้สหรัฐทำงานร่วมกับอาเซียนและผู้เล่นสำคัญต่างๆ เพื่อสร้างบรรยากาศความร่วมมือและความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน ซึ่งจะเอื้อให้ทุกประเทศสามารถฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า และก้าวสู่ Next Normal ได้อย่างยั่งยืนและมั่นคง ประเด็นที่สอง การฟื้นฟูเศรษฐกิจ ซึ่งไทยและอาเซียนมีศักยภาพในการเป็นส่วนสำคัญของห่วงโซ่อุปทานของสหรัฐ ทั้งสาขายานยนต์ไฟฟ้า อุตสาหกรรมการแพทย์และเวชภัณฑ์ เทคโนโลยีชีวภาพ โลจิสติกส์อัจฉริยะ อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ และเซมิคอนดักเตอร์ รวมทั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง โดยนายกรัฐมนตรีได้เชิญชวนให้ภาคธุรกิจสหรัฐมาร่วมลงทุนขยายฐานการผลิตอุตสาหกรรมเหล่านี้ในไทยด้วย และที่น่ายินดีคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหรัฐจะนำนักธุรกิจคณะใหญ่ที่สุดที่เรียกว่า Trade Winds มาเยือนประเทศสมาชิกอาเซียน โดยใช้ประเทศไทยเป็นฐาน พร้อมกันนี้ นายกรัฐมนตรีได้เรียกร้องให้ทุกประเทศร่วมมือกันอย่างจริงจัง ในการดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ด้วยการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด และสังคมคาร์บอนต่ำ สนับสนุนทางด้านการเงินสีเขียว และสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจกับการรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่ออนาคตของคนรุ่นต่อไป และประเด็นที่ สาม การเร่งแก้ไขในสภาวะการวิกฤตพลังงาน สินค้าขาดแคลน และความยากจน ซึ่งต้องเร่งแก้ไขให้ประชาชนอยู่รอดได้ และก้าวเดินไปด้วยกัน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ผมคิดว่าเราต้องปรับเปลี่ยนใหม่หลายอย่างด้วยกัน เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้นะโดยเฉพาะเรื่องอุตสาหกรรมเรื่องเศรษฐกิจ นะครับว่าทำยังไงเราจะทำให้ประเทศไทยนั้นเรามีได้สูงขึ้น จี ดี พี สูงขึ้นในอนาคต ก็ด้วยอุตสาหกรรมใหม่ๆเหล่านี้ก็ได้แต่ชักชวนเขาเข้ามาลงทุนมาร่วมทุน หรือมาตั้งอะไรล่ะ ห่วงโซ่ ในประเทศไทย นะวันนี้จะเห็นว่าห่วงโซ่มันกระจายกันไปหมดเลยไงใช่ไหมพอมีปัญหาเกิดขึ้นมันก็เกิดการติดขัดอะไรต่างๆทั้งหมดเพราะฉะนั้นห่วงโซ่ที่สำคัญก็ถ้าสามารถจะมาอยู่ในประเทศไทยได้ก็น่าจะควรจะมาใช่ไหมอันนี้ก็ได้หารือกันแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้กล่าวไปว่าผมยินดีต้อนรับและก็พร้อมจะ รับการเยือนของประธานาธิบดีไบเดนในช่วงการเป็นผู้นำ เขตเศรษฐกิจเอเปกในครั้งที่ ยี่สิบเก้า ในเดือนพฤศจิกายนนะครับปี สองพันหกสิบห้า เพื่อจะเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันขับเคลื่อนการเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์และความร่วมมือระหว่างกันนะครับ สิ่งสำคัญสุดให้ประชาชนอยู่รอดให้ได้ซะก่อน อยู่รอดแล้วก็อยู่ด้วยความพอเพียงอะนะคือใช้จ่ายอย่างระมัดระวังอย่างประหยัดหน่อยนึงนะเพราะว่ารัฐบาลก็พยายามทุ่มเทสรรพกำลังลงไปเต็มที่แล้วนะเพราะฉะนั้น แล้วจากนั้นถ้าเราทำโครงสร้างที่สำเร็จมันก็จะเกิดความยั่งยืนเช่นโครงการเรื่องการแก้ปัญหาความยากจนที่เราเดินหน้าอยู่ตอนนี้นะมันก็ต้องเดินมันต้องเดินตรงนั้นไปคือเข้าให้ถึงเป้าหมายพุ่งเป้าลงไปว่าเขาต้องการอะไรเขาขาดอะไรเราต้องส่งเสริมอะไรเขามันก็จะทยอยดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เป็นนโยบายที่เราเริ่มทำในปี สองพันหกสิบห้า เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ผมคิดว่าสิ่งที่เราทุกคนต้องช่วยกัน ก็คือมองไปข้างหน้ามองปัญหามองไปข้างหน้าแล้วก็ร่วมมือกันในการแก้ปัญหามากกว่าที่จะมาด้อยค่ากันมาบิดเบือนซึ่งกันและกันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยตอนนี้ โลกกำลังมีปัญหาประเทศไทยกำลังมีปัญหาพี่น้องประชาชนกำลังเดือดร้อนกำลังลำบาก แล้วเราจะไปทะเลาะกันทำไมอ่ะใช่ไหม เราต้องหาทางที่จะทำยังไงให้มันสงบเงียบเรียบร้อยสุดสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ประเทศไทยเดินหน้าไปได้นี่ก็คืออะไรความรักความสามัคคีผมขอแค่นี้แหละ
ท่านผู้ชมครับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะมีอีกภารกิจที่สำคัญในการพบปะหารือกับคณะนักธุรกิจชั้นนำของสหรัฐเพื่อเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนกับภาคเอกชนสหรัฐรวมทั้งพบกับคนไทยในสหรัฐเพื่อย้ำถึงความก้าวหน้าของการเปลี่ยนผ่านประเทศไทยไปสู่การฟื้นฟูเศรษฐกิจและการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบครับ
ในระหว่างช่วงการประชุม นายกรัฐมนตรีและคณะได้ร่วมงานการพบหารือระหว่างทีมไทยแลนด์กับผู้แทนภาคเอกชนสหรัฐ สาม องค์กร คือ เอ็น ซี เอ เปก ยู เอส เอ บี ซี ยู เอส ซี ซี และคณะนักธุรกิจสหรัฐ ที่แน่นอนว่าประเทศไทยต้องการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ และพร้อมสำหรับการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ รวมทั้งได้พบปะกับคนไทยในสหรัฐอีกด้วย การประชุมครั้งนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญในการผลักดันความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมระหว่างอาเซียนกับสหรัฐในด้านต่างๆ โดยเฉพาะความมั่นคงด้านสาธารณสุข พลังงาน การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล และการพัฒนาทุนมนุษย์ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยและประเทศต่างๆในภูมิภาค และเพื่อให้ความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์มีความเข้มแข็งแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ตลอดจนสนับสนุนการฟื้นฟูหลังโควิด สิบเก้า อย่างยั่งยืน
และทั้งหมดนี้เป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีในการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐสมัยพิเศษที่กรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกา ซึ่งประเทศไทยจะเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนและส่งเสริมให้สหรัฐมีบทบาทที่สร้างสรรค์ในภูมิภาคเพื่อลดความขัดแย้งสนับสนุนการฟื้นฟูและการเติบโตอย่างยั่งยืนในยุค Next Normal ต่อไป พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ